สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเมนูอาหารมีมาจากวิสาหกิจชุมชนด้วย เปิดเมนูบนโต๊ะอาหารในการประชุมจัดตั้งรัฐบาล หลังจาก 6 พรรค พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย และพรรคเป็นธรรม ได้นัดหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและการทำงาน เพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง ที่ร้านอาหารย่านถนนสุโขทัย เขตดุสิต ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายในห้องหารือได้มีการจัดเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแนวยาว โดยนายพิธานั่งตรงกลาง ไม่ได้นั่งหัวโต๊ะ ลักษณะพูดคุยสีหน้ายิ้มแย้มเป็นกันเอง ซึ่งการพูดคุยใช้เวลานานกว่า1 ชั่วโมง จากนั้นนายพิธาพร้อมแกนนำทุกพรรคได้ลงมาจากห้องพูดคุย เพื่อร่วมถ่ายภาพบริเวณหน้าทางเข้าร้านอาหารดังกล่าว โดยได้ถ่ายรูปจับมือกันอย่างพร้อมเพรียง และชูมือให้กับสื่อมวลชน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น แกนนำแต่ละพรรคการเมืองต่างก็มีรอยยิ้ม มีการพูดคุยหยอกล้อ และโอบกอดกันอย่างเป็นกันเอง โดยนายพิธาเปิดเผยเพียงว่าทุกอย่างราบรื่นดี และพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาจะมีการแถลงผลการพูดคุยให้ทราบอีกครั้งที่โรงแรมย่านสุขุมวิทก่อนจะกลับเข้าไปรับประทานอาหารเย็นร่วมกันสำหรับเมนูบนโต๊ะอาหารมีทั้งหมด 9 เมนู เป็นอาหารฟิวชั่นฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเมนูเนื้อ และที่น่าสนใจคือ เมนูปิดท้ายซึ่งเป็นไวน์มะม่วง ไวน์ข้าวเหนียวดำ จากข้าวหอมมะลิ วิสาหกิจชุมชน จังหวัดสุรินทร์เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสุราก้าวหน้าของคณะก้าวหน้า จากนั้นเวลาประมาณ 18 นาฬิกาแกนนำคณะก้าวหน้า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และนายปิยบุตร แสงกนกกุล ได้เดินทางมาที่ร้านอาหาร โดยนายปิยบุตรบอกสั้นๆว่ามาร่วมรับประทานอาหารเท่านั้น ส่วนนายธนาธรบอกว่าขอบคุณประชาชนทุกคน ทั้งนี้สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ เดินทางมาเกาะติดและให้ความสนใจกับการพูดคุยจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ